สวัสดีครับ พบกับผมวิน รถตู้ รถตู้เกรด A ที่คุณมั่นใจ กลับมาวันนี้มาพร้อมความคุ้มค่าราคาประหยัดอีกเช่นเคยครับ ใครหารถตู้หน่วยงานสภาพเช็คระยะศูนย์ นี่เลยครับ คันนี้นะฮะที่ตอบโจทย์นะครับ ขอแนะนำเลยครับ TOYOTA COMMUTER สามจุดศูนย์ ดีเซลนะครับ คันนี้ได้ปี สิบเจ็ด เลขไมล์แปดหมื่นเท่านั้นเองเฉลี่ยวิ่งวันหนึ่งประมาณ สามสิบ โล รถใหม่ป้ายแดงล้านสองแน่นอนครับ วันนี้จัดให้เลยครับ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น คันนี้ผ่อน หมื่นห้าพัน รายได้ สามหมื่น ซื้อคนเดียว จบเลยครับพ่อค้าแม่ขายพนักงานข้าราชการรัฐวิสาหกิจต่างๆ อาชีพอิสระอาชีพรับเหมาที่มีรายได้ประจำตรวจสอบได้ชัดเจน นี่แหละครับซื้อคนเดียวจบเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่มีเครดิตดีนะครับอัพยอดจัดได้ด้วยนะครับใช้เงินดาวน์น้อย ดอกเบี้ยถูกนะครับราคาประหยัดแนะนำเลยครับคันนี้นะครับต่างจังหวัดสบายใจได้ เรามีบริการไฟแนนซ์เซ็นถึงหน้าบ้านท่านด้วยนะฮะสะดวกสบายมั่นใจได้ต้องออกรถกับวินรถตู้เท่านั้น โทรมาเลยครับ ศูนย์ หก สี่ หก เก้า หก หก สาม สาม ห้า เบอร์นี้ add ไลน์ได้ด้วยนะครับสำหรับเส้นสายรายละเอียดตัวรถนะครับสวยน่าใช้อย่างไรไปครับ ด้านหน้านะครับคันนี้ได้เป็นโฉม minor change เรียบร้อยนะครับไฟหน้าแบบ multi reflector ชัดเจนนะครับด้านล่างนะครับได้เป็นไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยนะครับกระจังหน้าโครเมียมสวยๆ แบบนี้เลยนะครับสันเหลี่ยมตัวรถสวยๆ ผิวพรรณสันเหลี่ยมสีเดิมๆนะครับสีเดิมๆทั้งคันนะครับเรารับประกันโครงสร้างด้วย ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะฮะตัวถังไม่มีตัดต่อไม่มีกลับสี เครื่องยนต์ไม่มีเปลี่ยนเล่มทะเบียนอยู่ครบสมบูรณ์เลย ไม่มีชำรุดสูญหายนะมั่นใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับซื้อรถกับวินรถตู้นะครับคุณจะได้แต่รถตู้เกรด A ไว้ใช้เท่านั้นนะครับรับประกันคุณภาพเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูชุดหน้ากัน บริเวณชุดหน้าเนี่ยนะครับสวยกริบกริบเลยนะครับใหม่ๆกริบกริบสภาพน้องๆป้ายแดงนี่เลยฮะรถหน่วยงานประวัติศูนย์นะครับเอาไปไม่ต้องลุ้นข้อดีคือเนี่ยฮะอุปกรณ์ส่วนควบต่างๆนะครับอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์นะครับชุดแม่ปั๊มเบรกต่างๆ สายต่างๆนะครับไม่มีรั่วไม่มีซึม marking ต่างๆ อยู่ครบๆเลย บริเวณขอบฝาเนี่ยนะฮะน็อตฝากระโปรง ไม่มีขันไม่มีไขซอกในเดิมๆสวยๆนะครับไม่มีโดนไม่มีดึงซีลซิลิโคนด้านในสวยๆนะครับเนี่ยฮะน็อตไม่มีขันไม่มีไขเลยแก้มหน้าชัดเจนนะครับไม่มีโดนแน่นอน ไฟหน้าแท้ไทยโคอิโตะชัดเจนเดิมโรงงาน ฝากระโปรงเดิมแท้แน่นอนครับคันนี้ฝากระโปรงเดิมแท้แน่นอน สังเกตนะครับนี่ฮะสติ๊กเกอร์ warning ตรงนี้ทุกคันต้องมีนะครับอยู่ตำแหน่งตรงนี้ สอง จุด ชัดเจนเนี่ยฮะน็อตฝากระโปรงไม่มีขันไม่มีไขเลยสวยๆนะครับซอกในสวยๆนะฮะขอบซีลซิลิโคนต่างๆนะฮะอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับน็อตไม่มีขันไม่มีไขหน้าไม่มีโดนไม่มีดึงสปอตเม็ดอาร์คเนี่ยฮะเรียงตัวสวยๆไฟหน้าสวยๆนะครับอุปกรณ์ส่วนควบต่างๆ ชุดน้ำยาหม้อต่างๆนะครับอยู่ในสภาพสมบูรณ์เลยสติ๊กเกอร์มอกติดตรง body แบบนี้นะครับไม่มีโดนไม่มีดึงมาแน่นอนมั่นใจได้เนี่ยครับชุดนะครับชุดอินเตอร์ต่างๆนะฮะอยู่ในสภาพสมบูรณ์เลย พร้อมใช้งานเลยนะครับคานหน้านะครับเนี่ยฮะคานหม้อน้ำอยู่ในสภาพสมบูรณ์ ไม่มีโดน ไม่มีชนมาแน่นอนนะครับ ความสวยสมบูรณ์แบบนี้นะครับ วินรถตู้เท่านั้นนะครับที่ตอบโจทย์นี่นะครับใครสนใจนะครับทักมาเลยครับ ศูนย์ หก สี่ หก เก้า หก หก สาม สาม ห้า เบอร์นี้ add ไลน์ได้ด้วยนะครับทักมาคุยกันโทรมาคุยกัน ต่างจังหวัดสบายมากนะครับออกรถได้เลยนะครับท่านที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับอีกข้อหนึ่งคือดูคลิปนี้จบนะครับตัดสินใจได้ รถของเรามีให้เลือกมากกว่า หกสิบ คันนะครับผมจะเจาะลึกทีละคันแบบนี้สนใจแบบไหนสเปคแบบไหนนะครับเบาะสามแถวนะครับ วี ไอ พี เบาะสี่แถว เดิมโรงงานนะครับมีให้เลือกหมดเลย อยากได้แบบไหนทักมาคุยกันโทรมาคุยกันนะครับเนี่ยฮะผิวพรรณสันเหลี่ยมด้านข้างนะครับคมๆตรงๆสวยๆแบบนี้เลย ไม่มีโดนไม่มีชนนะครับดูเป็นแนวตลอดแนวสวยๆแบบนี้ กระจกมองข้างนะครับปรับพับไฟฟ้าให้เรียบร้อยเลย บริเวณลานน้ำด้านบนนะครับสปอร์ตเมทอาร์คเรียงตัวสวยๆเห็นไหมฮะเรียงตัวสวยๆยาวๆแบบนี้ นะครับ สวยมากคันนี้สวยมากนะครับ เนี่ยฮะ เรียงตัวสวยๆนะครับยาวๆตรงนี้ก็จะเป็นสังเกตดีๆก็จะเป็นสปอร์ตเมทอาร์คสองจุดคู่ขนานกันนะครับเป็นตัวเชื่อม body นะครับด้านข้างสวยสมบูรณ์ลงตัวมากๆนะครับรถหน่วยงานลูกค้าซื้อไปสบายใจเอาไปไม่ต้องลุ้นเอาไปไม่ต้องซ่อมนะครับเอาไปใช้อย่างเดียว นี่แหละครับล้อนะครับล้อได้เป็นล้อกระทะเดิมโรงงานขอบสิบห้านะฮะยางปีสิบเอ็ดสวยๆนะครับกระจกเดิมแท้โตโยต้าชัดเจน นะครับกระจกเดิมแท้โตโยต้าชัดเจนด้านข้างแผงข้างเปิดออกมานี่ฮะอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์รถหน่วยงานใช้น้อยนะครับเนี่ยฮะตรงบริเวณสปอร์ตเมทอาร์คบริเวณข้างประตูเห็นไหมฮะไม่มีโดนไม่มีดึงไม่มีชนซีลซิลิโคนนะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยเนี่ยฮะสวยกริบเลยนะครับแผงข้างสวยๆใหม่ๆนะครับมือเปิดนะครับสีดำ ที่วางแก้วน้ำชุดลำโพงต่างๆมีมาให้นะครับน็อตไม่มีขันไม่มีไขเลยนี่ครับสวยกริบเลย ขอบประตูนะครับซูมเข้าไปข้างในใกล้ๆนะครับนี่ฮะสีเป็นเมทัลลิก สวยๆแบบนี้เลยครับนี่ฮะ สวยคุ้มค่าราคาประหยัดนะครับหูกรอนไม่มีขันไม่มีไขนะครับนี่ฮะโซสปอร์ตเมทอาร์คชัดเจนดูง่ายเนี่ยครับชัดเจนดูง่ายนะครับสปอร์ตเมทอาร์คไม่มีโดนไม่มีชนมาแน่นอนนะครับรับประกันคุณภาพเลยนะครับคันนี้นะครับได้เป็นเบาะผ้าเดิมโรงงานเนี่ยฮะเป็นเบาะผ้านะครับนุ่มๆตึงๆไม่ยุบไม่ขาดนะครับปรับพนักพิงแบบมือ manual คอนโซลสะอาดสะอาดใสๆสวยๆแบบนี้นะครับตรงเก๊ะหน้านะครับนี่ฮะก็เอกสารคู่มือต่างๆอยู่ครบๆเลยรถหน่วยงานประวัติศูนย์ตรวจสอบได้นะครับคันนี้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้แล้วเรียบร้อยด้วยนะครับรถทุกคันนะครับเอาเข้ามาจอดก่อนออกรถนะครับเราจะดูแลเรื่องของเหลวทุกคันต้องพร้อมใช้นะครับลูกค้าเอาไปก็ใช้งานได้เลยนะครับกระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบานนะครับประตูบานเลื่อนรางสไลด์ตรงนี้นุ่มๆนะครับนิ่มๆเปิดออกมานี่ครับสวยๆนะครับภายใน นะครับเบาะสี่แถวสิบห้าที่นั่งนะครับสวยเดิมคุ้มค่านี่แหละฮะ สวยกริบเลยนะครับเบาะตึงๆสวยๆนะครับ headroom สะอาดสะอาด เนี่ย headroom สะอาดสะอาดสวยเดิมโรงงานเลยครับคันนี้สวยเดิมโรงงาน นะครับ เนี่ยฮะคันนี้เลขไมล์แปดหมื่น นะครับที่สำคัญคันนี้เลขไมล์แปดหมื่นเท่านั้นเองเฉลี่ยวิ่งวันหนึ่งประมาณสามสิบโลโอ้โหใครหาอยู่โทรด่วนเลยครับศูนย์ หก สี่ หก เก้า หก หก สาม สาม ห้าเบอร์นี้ add ไลน์ด้วยด้วยนะครับเอาไปใช้กันครับคันนี้นะครับรับประกันความคุ้มค่าเลยเดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันเลยนะครับ เครื่องยนต์นะครับนี่ฮะสภาพแห้งเดิมสวยกริบๆเลยนะครับสวยๆกริบๆแบบนี้เลย นี่ฮะสภาพสวยเดิมนะครับแผ่นเพลทชัดเจน นะครับคันนี้แผ่นเพลทผลิตเดือนสิงหาปีสิบเจ็ดชัดเจนนะครับแบตเตอรี่อยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน เนี่ยฮะ marking ต่างๆนะครับสวยเดิมคุ้มๆเลยใครหาอยู่นะครับนี่ฮะคือรถนะครับรถคุณภาพจากวินรถตู้นะครับคุณจะได้แต่รถตู้สวยๆสภาพเกรด A ไว้ใช้เท่านั้นนะครับไปกันต่อเลยครับด้านข้างนะครับด้านข้างตรงนี้นะครับกระจกเดิมแท้ Toyota ทุกบานนะครับกระจกเดิมแท้ Toyota ทุกบานชัดเจนนะครับกระจกเดิมแท้ Toyota ทุกบานเลย นี่เลยฮะรถสวยรถเดิมนะครับไม่มีดุ้งไม่มีโดนไม่มีชนมาแน่นอน ด้านท้ายนะครับเนี่ยครับไฟท้ายแบบ two-tone สวยๆ นะครับกระจกไล่ฝ้าต่างๆมีมาให้นะครับกระจกช่วยมองหลังที่ปัดน้ำฝนนะครับไฟเบรกตรงที่สามมีมาให้ นะฮะเปิดออกมาตรงนี้ด้านท้าย เนี่ยครับสวยเดิมคุ้มแบบนี้เลยนะครับเบาะท้ายนะครับเบาะท้ายได้เป็นแบบแบ่ง ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับซ้ายขวา นี่ฮะสวยๆนะครับฝาท้ายเดิมๆนะฮะตรงบริเวณสะโพกท้ายเห็นไหมฮะตัวซินเอ่อตัวสปอร์ตเมทอาร์นะครับเรียงตัวสวยๆแบบนี้ นี่เลยฮะ โอ้โหรถสวยหน่วยงานประวัติศูนย์ข้อดีนะครับก็คือว่าเอาเอาไปไม่ต้องลุ้นเอาไปไม่ต้องซ่อมนะครับ เนี่ยครับเอาไปนะครับก็เอาไปใช้งานอย่างเดียวเลยนะครับเนี่ยฮะตัวสปอร์ตเมทอาร์เรียงตัวสวยๆแบบนี้นี่เลยฮะ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับไฟท้ายแท้ไทยโคอิโตะชัดเจน นะครับด้านล่างนะครับจุดข้อบ่งชี้อีกจุดหนึ่งก็คือตรงนี้ฮะเนี่ยฮะสปอร์ตเมทอาร์นะครับ หกจุดตรงนี้นะครับท้ายไม่มีโดนไม่มีดุ้งนะครับเดิมๆสวยๆเดิมๆเบาะเดิม นะครับเบาะเดิมพับได้นะครับพับ custom ได้ด้านข้างเพิ่มพื้นที่เก็บของนะครับซ้ายขวา ห้าสิบ ห้าสิบ ตรงนี้ได้เลยฝาท้ายนะครับเนี่ยฮะสปอร์ตเมทอาร์คเรียงตัวสวยๆแบบนี้ ไม่มีดุ้งไม่มีโดนไม่มีชนมาแน่นอนนะครับใครหาอยู่นะครับรถตู้หน่วยงานประวัติศูนย์คันนี้เท่านั้นที่ตอบโจทย์นะครับสวยสมบูรณ์คุ้มค่ามากๆเลยกระจกเดิมแท้ทุกบานนะครับกระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบานเลยตลอดแนว นะครับชัดเจน ด้านบนนะครับเนี่ยฮะตัวสปอร์ตเมทอาร์คเรียงตัวสวยๆ ยาวๆตลอดแนวนะครับ เนี่ยฮะชัดเจนนะครับเราจะเห็นเป็นจุดตรงนี้นะครับเนี่ยฮะ ดูง่ายนะครับดูง่ายไม่ต้องแงะแกะเกาไม่ต้องแงะกระดูกงูดูก็ได้นะครับนี่ฮะรถตู้โฉมนี้นะครับรถตู้โฉมนี้ดูง่ายมาก ด้านข้างไม่มีพลิกตะแคงไม่มีชนมาแน่นอนมั่นใจได้เลยนะครับ เอ่อบริเวณคนขับนะครับบริเวณคนขับเปิดออกมาตรงนี้ก็เป็นเนี่ยฮะกระจกเดิมแท้โตโยต้าชัดเจนนะครับกระจกเดิมแท้โตโยต้าชัดเจนเลย กระจกไฟฟ้าคู่หน้าปรับออโต้ที่คนขับหนึ่งบานนะครับ มีที่วางแก้วน้ำชุดลำโพงต่างๆ มีมาให้ ซอกหน้าสวยๆนะครับน็อตไม่มีขันไม่มีไขเลยนะครับ สติ๊กเกอร์ warning ต่างๆ อยู่ในสภาพสมบูรณ์ เนี่ยฮะขอบประตูนะครับ สีสวยเดิมเลย สีสวยเดิมไม่มีพ่นสีสาดทับมาแต่อย่างใด มั่นใจได้นะครับ หูกรอนสวยๆเดิมๆ แบบนี้เลย เนี่ยฮะตัวสติ๊กเกอร์นะครับไม่มีแงะแกะเกาใดๆนะครับสปอยเป็นอาร์คเรียงตัวสวยๆ โอ้โห เบาะนะครับได้เป็นเบาะผ้าพรีเมียมนะครับเบาะผ้าปรับได้สี่ทิศทาง เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับ ตรงนี้ บริเวณพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยได้เป็นมาตรฐานโรงงานนะครับหุ้มด้วยยูริเทนแอร์แบ็กคู่หน้ามีมาให้ ด้านข้างตรงนี้ก็ได้เป็นพับปรับไฟฟ้าให้เรียบร้อยเลย คันนี้นะครับเนี่ยฮะเลขไมล์ชัดเจนนะครับ เลขไมล์แปดหมื่นหนึ่ง โอ้โห คุ้มค่ามากๆครับ ไมล์แปดหมื่นกว่า เฉลี่ยวิ่งวันหนึ่งสามสิบกว่าโล นี่เลยครับ คันนี้เลยครับเจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นนะครับ คันนี้ผ่อนหมื่นห้ารายได้สามหมื่นซื้อคนเดียวจบเลย เอาไปใช้กันครับ ไมล์แปดหมื่นวิ่งน้อยมากๆครับ วิ่งน้อยมากๆ รถหน่วยงานนะครับ แล้วเช็คระยะศูนย์เป๊ะด้วย ที่สำคัญคันนี้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวมาเรียบร้อยแล้วตอนนี้นะครับ มาปุ๊บซื้อปั๊บกลับบ้านได้เลยนะครับ เช็คเรียบร้อยทุกระบบแล้ว นะฮะ ชุดความบันเทิงนะครับ ตรงนี้วิทยุได้เป็นเดิมโรงงานเลยพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนะครับ ติดตั้งมาจากโรงงานแน่นอนนะครับ มี ยู เอส บี Charger ให้ สอง จุดตรงนี้ นะฮะแอร์ได้เป็นแอร์แบบ manual ปรับได้ สี่ ระดับนะครับ ควบคุมไฟควบคุมแอร์ด้านหลังนะฮะ power outlet ด้านล่าง หนึ่ง จุดให้ตรงนี้นะครับ เบรกมือนะครับ เบรกมือได้เป็นแบบมาตรฐานก้านดึงนะฮะเกียร์ได้เป็นเกียร์ manual นะครับ เกียร์ manual ห้า speed เครื่อง สามพัน นะครับ หายห่วงเลย นะครับ ความคุ้มค่า คุ้มค่ามากๆครับคันนี้นะฮะใครหาอยู่นะครับ โทรเลยครับ ศูนย์ หก สี่ หก เก้า หก หก สาม สาม ห้า เบอร์นี้ add ไลน์ได้ด้วย นะครับเนี่ยฮะเอาไปใช้กัน นะครับ เอาไปเดินทางกับครอบครัวใกล้สงกรานต์แล้วนี่เลยฮะ เอาไปใช้กันครับ ไม่ต้องไปหลายคันครับ ไปคันเดียว นะครับ ไปทำบุญเดินทางกลับบ้านต่างจังหวัดนะครับ ไปครอบครัวเนี่ยนั่งกันไปเลยครับ สิบสามที่ สิบสามถึงสิบห้า ที่นั่งจัดไป นะครับ คุ้มๆ ไม่ต้องหาที่จอดรถให้วุ่นวายนะครับ ไปคันเดียวนี่แหละฮะ สะดวกสบายสนุกสนานด้วย นี่แหละครับ สวยๆ คุ้มๆ นะครับ ใครหาอยู่ห้ามพลาดเลยครับ สำหรับใครที่กำลังมองหารถตู้สวยๆ คุ้มๆ เดินทางช่วงสงกรานต์นี้ แนะนำคันนี้เลยครับ TOYOTA COMMUTER สามจุดศูนย์ ดีเซลนะครับ คันนี้ได้ปี สองพันสิบเจ็ด เลขไมล์แปดหมื่น เฉลี่ยวิ่งวันหนึ่ง สามสิบ โล โอ้โห ที่สุดของความคุ้มค่าเลยครับ รถใหม่ป้ายแดงล้านสองแน่นอนวันนี้ วินรถตู้จัดให้เลยครับ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ คันนี้ผ่อน หมื่นห้าพัน รายได้ สามหมื่น ซื้อคนเดียวจบเลยครับ พ่อค้าแม่ขายพนักงานข้าราชการรัฐวิสาหกิจต่างๆ อาชีพอิสระ อาชีพรับเหมานะครับ ตรวจสอบได้มีรายได้ชัดเจนนะฮะ โทรมาเลยครับ ทักมาเลยครับนะครับ คอมเมนต์มาด้านล่างไว้เลยนะครับ โทรมาเลยครับ ศูนย์ หก สี่ หก เก้า หก หก สาม สาม ห้า เบอร์นี้ add ไลน์ได้ด้วยนะครับ ต่างจังหวัดสบายใจได้เรามีบริการไฟแนนซ์เซ็นถึงหน้าบ้านท่านด้วยอ่านะครับ อันนี้เอาไปใช้กันช่วงสงกรานต์นะครับ เดินทางคันเดียวจบเลยไปกับครอบครัว คันนี้ผ่อน หมื่นห้าพัน นะฮะ รายได้ สามหมื่น ซื้อคนเดียวโทรมาเลยครับ วันนี้ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณสำหรับการรับชมนะฮะสำหรับรถตู้สวยๆคันถัดไปเลขไมล์เท่าไหร่ น่าใช้แค่ไหน ฝากติดตามกันด้วยสำหรับวันนี้วินรถตู้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ